รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ นะครับรายการที่ปลุกพลังและคุณค่าของคนเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืนจากแนวคิดของศาสตราจารย์ดรจีระหงส์ลดารมภ์ผู้ก่อตั้งสถาบันทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับในฐานะนักเศรษฐศาสตร์ที่สร้างคุณประโยชน์เป็นที่รู้จักทั้งระดับประเทศและนานาชาติกว่า สี่สิบ ปีครับสู่การผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อมุ่งหวังให้คนในสังคมไทยทุกระดับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ได้นำความรู้ไปปรับใช้ในยุค Disruptive World จุดประกายความคิดทุนทางปัญญาพร้อมมีส่วนร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยไปพร้อมกันนะครับวันนี้อยู่กับผมสุภวัฒน์วรมาลีและก็อาจารย์ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ครับแน่นอนนะครับประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือขณะนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับอยากจะอัปเดตกับทั้งสองท่านว่าติดตามข่าวสารเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ย แม้กระทั่งการนั่งเนี่ย ก็จะเห็นว่าเราใช้ concept ของ social distancing นะฮะแล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสาม
ครับ
สามเรื่องใช่ไหมบิ๊กอันแรกก็คือ เป็นเรื่องของสุขภาพ อันที่สองก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ อันที่สามก็เป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรม อันสามนี่ยากหน่อยใช่ไหมเพราะว่าพฤติกรรม ของคนก็ไม่เหมือนกัน
ครับอาจารย์จ้าครับพูดถึงมุมของประวัติศาสตร์บ้างครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอนที่เกิดโรคระบาดแบบนี้นะครับในอดีตที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นและเรารับมือกับมันเราผ่านกันมาได้ยังไงครับพี่จ้า
ในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจัดการอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าระบบสาธารณสุขของเราก็ไม่มีนะคะ
อืม
คนเสียชีวิตนี่ก็โยนลงน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคโบราณนี่คนตายเป็นแสน
อืม อืม
นะคะ แต่ตายเป็นแสนในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเยอะมากเพราะว่าประชาชนไม่ได้มีจำนวนมากเท่าปัจจุบันนะคะ
ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้นะคะมันจะไม่จบอะค่ะ เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ คนเรายังมีวิวัฒนาการยังมีการปรับตัวนะคะ
อืม
ไวรัสแบคทีเรียหรือเชื้อโรคเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวเกิดใหม่อยู่ตลอดเวลาสำคัญที่สุดก็คือคนในยุคปัจจุบันเนี่ยจะต้องรู้จักหน้าที่
ครับ อืม
แล้วก็ความรับผิดชอบ
ครับ
ท่านอาจารย์ได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะ อาจารย์สุภวัฒน์ก็คงจะเห็นว่า คนรุ่นใหม่ตอนนี้น่ากลัวจริงๆน่ากลัวยิ่งกว่าผู้สูงอายุเพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มที่ใช้ชีวิตเสี่ยงนะคะใช้ชีวิตหวือหวาไม่กลัวความตายนะคะแล้วอาจจะเป็นยุคนี้เนี่ยเราไม่ได้ฝึกให้เขารับผิดชอบกับสังคมประเทศชาตินะคะเขามีความรู้สึกว่าตรงนี้ปิดก็ไปอยู่ที่อื่นนะคะตรงนี้ประวัติศาสตร์ไม่ช่วย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าแต่ละยุคมันมันจะเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นในส่วนตัวของดิฉันเนี่ยยังคิดว่าในเมื่อยุคนี้ข้อมูลข่าวสารเป็นประโยชน์นะคะก็อยากให้สิ่งเหล่านี้ค่ะมันออกไปแบบตรงไปตรงมานะคะแม้ว่ามันจะต้องแรงไปบ้างในบางสังคมนะคะจะต้องมีการบังคับใช้กันบ้างนะคะท่านอาจารย์เราก็คงจะต้องทำนะคะเพราะว่ามันคงจะปล่อยแบบอิสระเสรีมากๆในบางกลุ่มบางคนไม่ได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับกันในรายละเอียดนะครับทั้งในแง่มุมผลกระทบต่างๆเดี๋ยวนางอาจารย์จิระก็จะมาพูดถึงในมุมของนักเศรษฐศาสตร์ด้วยว่าผลกระทบนั้นมันเป็นโดมิโนมหาศาลขนาดไหนนะครับแต่ช่วงหน้านะครับเอ่อเราไปติดตามนะครับฟังสัมภาษณ์พิเศษสถานการณ์โควิดไวรัสนะครับในมุมมองทางการแพทย์ก่อนครับเดี๋ยวไปติดตามช่วงหน้ากันครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
รับมือโควิด สิบเก้า กับเส้นทางการฟื้นฟู ตามติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า โรคระบาดจากไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่กระจายทั่วโลก จากคนสู่คน จนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ออกแถลงการระบุว่า ไวรัสโคโรนา หรือโรคโควิด สิบเก้า ได้เข้าสู่ภาวะแพร่ระบาดทั่วโลกแล้วหลังมีการลุกลามไปยังหลายประเทศในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก น่าสนใจคือประเทศที่มีผู้ติดเชื้อรายแรกอย่างเมืองอู่ฮั่นและประเทศจีน ได้มีมาตรการควบคุมและจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้อย่างน่าสนใจ จนกระทั่งพบว่าสามารถหยุดการติดเชื้อในประเทศได้เป็นศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา จะมีเพียงแต่ตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นจากต่างประเทศเท่านั้น ในทางตรงกันข้ามพบว่าทั่วโลกมีอัตรายอดสะสมผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา อิตาลี สเปน เยอรมนี อิหร่าน และฝรั่งเศส ประเทศไทยแม้อัตราการเพิ่มของผู้ติดเชื้อไม่มากเท่าประเทศเหล่านี้ แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีมาตรการควบคุมอย่างเคร่งครัด เช่นเดียวกับประเทศจีน ซึ่งหากสองมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาพบว่าคล้ายคลึงกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคซาร์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ในช่วงนั้นประเทศไทยก็ได้ใช้มาตรการป้องกันประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน
สถานการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ยทำให้ย้อนนึกถึงสถานการณ์โรคระบาดรุนแรงในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ตอนนั้นเราใช้ชื่อรู้จักกันดีในนามของโรคซาร์ส เอส เอ อาร์ เอส ในตอนนั้นเนี่ยมีการระบาดไปหลายประเทศทั่วโลก แต่ไม่ถึง สิบ ประเทศ มีประชากรที่ติดโรคประมาณ แปดพัน คน แต่ที่สำคัญก็คือมีอัตราตายสูงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โรคเป็นรุนแรงกว่าโควิดตอนนี้ แต่ที่ทำให้สถานการณ์รุนแรงมากขึ้นก็คือทีมแพทย์ดูแลผู้ป่วย ทีมพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยในประเทศที่มีการระบาดเนี่ยเสียชีวิตไปหลายคน ทั้งในประเทศจีนเองฮ่องกงในประเทศเวียดนาม ตอนนั้นก็มีความตระหนกตื่นกลัวกันมาก ก็ต้องเฝ้าระวังการระบาดจากนอกประเทศเข้ามาในประเทศ แต่ว่าไม่ตรงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดสิบประเทศนะครับ มีผู้โดยสารเดินทางข้ามประเทศเข้ามา แต่คนโดยสารเหล่านี้จะถูกคัดกรองเรื่องความเป็นไข้ มันยุทธศาสตร์ในการดูแลผู้ป่วยในตอนนั้นเนี่ยมองย้อนหลังเนี่ยก็จะมีอยู่สามเรื่อง หนึ่งก็คือการดูแลผู้ป่วยให้ปลอดภัย ผู้ป่วยและญาติครับ อันที่สองก็คือการดูแลบุคลากรของเราเองให้ปลอดภัย อันที่สามที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรารู้ว่าเคสนั้นเป็นเคสแรก ถ้าปล่อยให้เคสระบาดไปเป็นเคสที่สองเคสที่สามเนี่ยภาระของระบบสาธารณสุขของประเทศมันจะขยายตัวเพิ่มขึ้นมาก เพราะว่าเคสเดียวที่เราดูแลเนี่ยอยู่โรงพยาบาลประมาณ สามถึงสี่ วันก่อนเสียชีวิตเนี่ย เราใช้บุคลากรที่สัมผัสโรคไป หกสิบ กว่าคน หลังจากนั้นต้องถูกกักโรคหมด คิดดูถ้าเคสนี้ต้องใช้บุคลากรและถูกกักโรคไปขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดรายที่สิบมา มันก็จะเพิ่มเป็นหลายเท่า ถ้าเป็นหลักร้อยเนี่ย มันจะเพิ่มภาระของบุคลากรอย่างมาก ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าสังคมต้องเข้าใจว่าแม้โควิดไม่เสียชีวิต แต่การดูแลผู้ป่วยโควิดเนี่ยมันจะเสียผู้ดูแลเขาเมื่อสัมผัสโรคได้รับการป้องกันไม่เต็มที่เนี่ยบุคลากรเหล่านั้นเองก็หลังจากดูแลก็ต้องกักโรคไปอีกสี่วัน ถ้าบุคลากรไม่ได้อุปกรณ์ที่ดูแลตัวเองอย่างดีไม่มีระบบงานป้องกันการติดเชื้อ ทั้งบุคลากรเองเครื่องมือเครื่องไม้เหล่านั้นก็จะใช้งานไม่ได้ไปอีกระยะหนึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่ชาวบ้านยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมโรคก็ไม่ได้เป็นเยอะรักษาก็หายฉันก็เป็นมาก็ไม่เป็นไรยิ่งตอนนี้ยิ่งมีประกันเยอะๆด้วยบางคนอาจยิ่งไม่กังวลใจกันไปใหญ่นั้นในประสบการณ์การดูแลซาร์สเนี่ยเราก็รู้ว่าเรื่องสำคัญเนี่ยนอกจากการดูแลผู้ป่วยนะครับก็จำเป็นต้องดูแลบุคลากรไม่ให้ติดเชื้ออันที่สามก็ต้องดูแลสังคมนะครับไม่ให้เชื้อไปปนเปื้อนอยู่ในสังคมติดไปยังรายที่สองรายที่สามรายที่ห้าซึ่งมันจะขยายอย่างรวดเร็วยกกำลังไปเรื่อยนะครับเราไปสู่ที่ฐานรอบที่สี่รอบที่ห้ากำลังของประเทศก็รักษาไม่ไหวแล้วในขั้นตอนการทำงานที่เขาต้องเฝ้าคนไข้อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมีขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนใดที่เขาหลุดหรือระบบหลุดเขาต้องถือโอกาสเป็นผู้สัมผัสโรคโรงพยาบาลก็ต้องแยกตัวเขาออกไปกักกันเช่นเดียวกับชาวบ้านเพราะไม่เช่นนั้นเขาจะเป็นคนแพร่เชื้อ ไปยังคนอื่นๆที่อยากให้ชาวบ้านเห็นภาพก็คือว่าเมื่อไหร่ที่กระบวนการรักษาพยาบาลแล้วเสียเจ้าหน้าที่เสียไปในระบบกักกันตัวเองต้องถูกกักกันเนี่ยทีมรักษาพยาบาลจะน้อยลงเรื่อยๆในขณะที่ผู้ป่วยและผู้กักกันจะมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นมาตรฐานการรักษาพยาบาลก็จะน้อยลงเรื่อยๆและไม่ได้น้อยลงเฉพาะในโควิดมันจะน้อยลงทุกๆโรคเพราะหมอพยาบาลนั้นไม่ได้รักษาโรคนี้โรคเดียว รักษาทุกโรคนะก็จะน้อยลงที่สำคัญที่ต้องทำก็คือให้ความรู้แก่สังคมความรู้ที่ผมพูดเนี่ยจะจะมีความสำคัญตรงนี้นะครับคือหนึ่งความรู้ซึ่งแปลงเป็นภาคปฏิบัติและปฏิบัติได้จริงหลักหน่วยกับหลักสิบเนี่ยภาระงานมันมากขึ้นเยอะและจากหลักสิบไปหลักร้อยเนี่ยผู้ป่วยถ้าร้อยคนเนี่ยผู้สัมผัสโรคเนี่ยเป็นพันคนและถ้ามีหนึ่งเคสเข้าไปเนี่ยสมมติ ไอ ซี ยู หนึ่ง unit เนี่ยมีผู้ป่วยแปดถึงสิบสองคนเอาผู้ป่วยโควิดเข้าไปหนึ่งคนเนี่ยก็ต้องย้ายผู้ป่วยที่เหลือทั้งหมดออกไปอยู่ที่อื่น เช่นนี้เนี่ยความสามารถในการดูแลผู้ป่วยหนักของระบบเราจะหายไปนะครับมันก็จะเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่ผู้ป่วยที่เราเคยรักษาได้ในสมัยก่อนอยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วรอดกลับมาเนี่ยขณะนี้ไม่มี ไอ ซี ยู เข้าอันนี้ก็เป็นจุดที่เตือนว่าชาวบ้านต้องช่วยกันคืออย่าไปเอาโรคมานะครับพอไปเอาโรคมาเนี่ยแม้ไม่หนักนะครับโรงพยาบาลเขาต้องกักตัวไว้ด้วยเหตุว่าเขาไม่ได้กลัวตัวเองจะป่วยหนักแต่ว่ากลัวว่าไปดูแลเองที่บ้านแล้วเนี่ยไอ้สารคัดหลั่งไอ้สิ่งต่างๆที่จะไปติดเชื้อคนอื่นเนี่ยที่บ้านเนี่ย ดูแลเองไม่ได้
เข้าสู่ช่วงคิดการไกลนะครับ เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมได้รับชมสกู๊ปไปแล้วนะครับ จากรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุธรรมปิ่นเจริญนะครับ เดี๋ยวมาฟังอาจารย์จิระวิเคราะห์เรื่องประเด็นนี้กันต่อครับ
คือคุณบิ๊กฮะผมสนิทกับ คุณหมอสุธรรมมาก ท่านอยู่ในกรรมการสภาแล้วท่านก็ให้เกียรติผมมากเพราะวันหนึ่งท่านก็ให้เราเนี่ย บิ๊กคงจำได้ไปฝึก
อืม
บุคลากรทางด้านการแพทย์ทั้งหมดสามรุ่น
ครับ ครับ
ผมก็เลยได้รู้จัก ท่านอย่างดีแล้วก็ทีมของท่าน แล้วนอกจากนั้นเนี่ยท่านเป็นคนที่ใฝ่รู้อะ เวลาเราไปสอนหนังสือที่นั่นเนี่ยท่านก็เข้ามา ฟังทุกครั้งทั้งสามครั้งอะนะฮะ
ครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นมาเนี่ยท่านก็ได้แนะนำให้เราไปทำที่คณะพยาบาลที่ผมประทับใจคุณหมอสุธรรมเนี่ยเพราะท่านเป็นนายแพทย์ซึ่ง เคยผ่านการเป็นคณบดี
อืม
ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะ
ครับ
บิ๊กก็คงทราบนะ
อ่า จำได้ครับอาจารย์อืม
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยมีโรงพยาบาลคณะแพทย์ที่ใหญ่มากเพราะนั้นผมก็เลย
ครับ
ปรึกษาท่าน เมื่อฟังแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกประทับใจตรงที่ว่าท่านเคยผ่าน โรคระบาดมาแล้วไงท่านในในในการสัมภาษณ์ท่านเนี่ยท่านเน้นมากเลยไอ้โรคระบาดเนี่ยถ้าเราไม่ระมัดระวังเนี่ย มันจะมีคำหนึ่งเขาเรียก capacity
อืม
นะ คือศักยภาพของความพร้อม
ครับ
ของโรงพยาบาล ของเครื่องมือแพทย์
อืม
ทั้งเครื่องมือหายใจห้อง ไอ ซี ยู ไอ้มาส
ครับ
ต่างๆ
อืม
ซึ่งบิ๊กก็คงเข้าใจนะฮะคือวันนี้คนไทยนึกว่าหมอต้องทำเฉพาะเรื่องโควิดจริงๆแล้วโรงพยาบาลนี้เขาเต็มอยู่แล้ว
ครับ
เขามีคนไข้มะเร็งคนไข้ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยมันก็มีเต็มอยู่แล้วไงคราวนี้ถ้าเราไปเพิ่ม
อืม
โควิดในในลักษณะที่มันเป็น speed อ่ะ
อืม
มันมันรับไม่ได้ไงนะซึ่งอันเนี้ย
ครับ
ถ้าเราป้องกันให้มัน curve เนี่ยมันขึ้นแบบ
ครับ ช้าๆนะครับ
ช้าๆอย่างเงี้ย
อืม
ในที่สุดวันหนึ่งมันก็คงแก้ได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่
ครับ
รัฐบาล ต้องช่วยกัน
ครับ
คราวนี้ตัวเลขตอนที่เราออกทีวีเนี่ยมันมันเริ่มขึ้นมา
อาดับเบิลเลยครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ถ้าดูตัวเลขในนิวยอร์ก
อืม
ซึ่งมันขึ้นมาแบบ น่ากลัวมากนะฮะ
ครับ
มันก็ทำให้ขนาดนิวยอร์กซึ่งเป็นเมืองซึ่งมีนายแพทย์มีโรงพยาบาลมี ไอซี
อืม
ยู มี ventilator เครื่องช่วยหายใจอย่างมากเลยเนี่ยก็เลยทำให้คือเป็นห่วงอย่างเดียวว่ารัฐบาล
อืม อืม
ไม่ได้เอาใจใส่ในเรื่องของ speed
อืม
ของคนไข้ที่จะเข้ามานะฮะ
ครับ
คือต้องเตรียมตัว
ครับ
แล้วก็ต้องเตรียมจากสองเขาเรียกว่าขั้นสองไปขั้นสาม
อาขึ้นไปเฟสสามครับ
อย่าไปกลัวว่าขั้นสามเนี่ยทำให้คนตระหนกอ่ะใช่ไหมขั้นสามแปลว่าเราจะต้องมี
อืม ครับ
เตียงอ่ะใช่ไหมซึ่งมันเต็มอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ต้องมีคุณหมอซึ่งคุณหมอก็ต้องป้องกันนะ
อืมใช่ครับ
บิ๊ก บิ๊กลองคิดดูถ้าบิ๊กเป็นคุณหมอที่อิหร่านเนี่ย
<chuckles>
ตายไปตั้งเกือบสี่สิบคนแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่รู้จะเท่าไรครับอืม
ที่ที่อิตาลีก็ตายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมถึงอยากวันนี้
อืม
ให้กำลังใจ ระบบสาธารณสุขของไทยใช่ไหมฮะ
ครับ
เรื่องอื่นเนี่ยเราคงมีโอกาสได้พูด
ครับ
นะฮะแต่ในฐานะที่ผม เคารพรักท่านอาจารย์สุธรรมแล้วก็คนที่อยู่ในวงการสาธารณสุขเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วสองก็เป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม
ครับ อืม
อันเนี้ย คือสิ่งที่ถ้าทุก sector ในเมืองไทย
ครับ
เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ประเทศไทยมันก็จะผ่านไปได้คราวนี้เรื่องโควิดเนี่ยมันจะมีนักการเมืองมีกระทรวงอื่นมีนักทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมันก็เลย มีความไม่ชัดเจนไงใช่ไหม
อืม
ข้อมูลที่ออกมามันก็เลยเป็นปัญหาที่ผมเรียกว่าหนึ่งก็คือ trust
อืม ความน่าเชื่อถือ
ที่ประชาชนเขาต้องการ
ครับ
นะฮะ เลขอันหนึ่งเขาเรียก credibility ความเชื่อมั่น
อาครับ ครับ
คือถ้าประเทศไทยเราสามารถ ให้ผู้นำบวกกับ
อืม
บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยสร้าง trust กับ credibility ได้
ครับ
มันก็จะทำให้ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยได้รับการ ค่อยๆแก้ไขไป
ครับ
นะฮะก็เลยขอบคุณ
ครับ ครับ
คุณหมอสุธรรมมากแล้วก็อยากให้รายการเราเนี่ยเป็นรายการที่ยกย่อง บุคลากรทางด้านการแพทย์ให้เขามีขวัญกำลังใจต่อไปเพราะว่าตามติไม่มีโรคโควิดเนี่ยเขาก็เหนื่อยอยู่แล้วนะบิ๊ก <laughs> คือคือคนไทยไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมจะต้องมีหมอมีพยาบาลมากขึ้นมีเครื่องมือความจริงเครื่องมือเหล่านี้เครื่องช่วยหายใจอะไรแบบนี้ห้อง
อืมใช่จ้ะ ครับผม
ไอ ซี ยู เนี่ย
ครับ
มันเต็มอยู่แล้ว <coughs> ผมอยู่มอผมเห็นน่ะ
ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวต้องรับ ผู้ก่อการร้ายอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
หมอก็เหนื่อยอยู่แล้วอ่ะคราวนี้พอไปเจอไอ้โรคอันเนี้ยซึ่งในคำพูดของท่านเนี่ย
ครับ
ท่านเคยบริหารโรงพยาบาลมาก่อน
อืม
ฟังแล้วรู้สึกเห็นใจหมอเห็นใจพยาบาล
ครับ
มากขึ้นนะฮะ
อาจารย์ครับ ช่วงท้ายตรงนี้นะครับ อยากให้อาจารย์พูดถึงผลกระทบเศรษฐกิจสั้นๆนิดนึงนะครับ ว่าอาจารย์คิดว่ามันจะลากยาวไปถึงนานแค่ไหนกับผลกระทบต่อคนไทย
ก็ ผมเรียนได้เลยนะ อย่าไปคาดหวังว่ามันจะสงบ
อืม
ภายในเดือนสองเดือน
ครับ
นะ
ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะครับอืม
อ่าเหมือนที่หมอยงพูดว่ามันเป็นการวิ่งมาราธอน
อืม
แต่ก็มีหลายฝ่ายคิดว่ามันมาแล้วมันก็ไปอ่ะอย่าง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 เช่นทรัมป์
ครับ อืม <chuckles>
เคยพูดไว้ใช่ไหมวันวันแรกมีอยู่สิบห้าเคสอ๋อฉันจะไปศูนย์อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
และในสุดมันก็ไม่จริงอ่ะ
อืม
ซึ่งในนิวยอร์กเองเนี่ยผมชื่นชม ผู้ว่าเขานะ
ครับ
เวลาเขาออกมาพูดเนี่ยเขาไม่ได้เป็นหมอด้วยแต่เขาพูดด้วยความเป็นห่วง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้า เรามีผู้นำทางด้านการเมืองที่มีความจริงใจต่อการแก้ปัญหา
ครับ
ผมเชื่อว่าปัญหาเศรษฐกิจต่างๆในที่สุดมันแก้ได้แต่วันนี้ปัญหาสุขภาพมันต้องมาก่อนแล้วมันมันมันเป็นปัญหาความตระหนกเนี่ย
อืม ครับ อืม
ใช่ไหม
ครับ
คราวนี้คนตระหนกเนี่ยเป็นคนรุ่นรุ่นเราอะรุ่นผมแต่คนที่ไม่ตระหนกก็อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
ผมเคยเป็นเด็กมาก่อนผมรู้อะนะฮะตอนเป็นเด็กเนี่ยเราเราไม่มี ความรับผิดชอบอะ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้พฤติกรรมของการดูแล
ครับ
คนในคราวนี้เนี่ยมันถึงต้องกระจายไปรับความความความรับผิดชอบของผู้ใหญ่
ครับ
ที่ช่วยกันดูแลเด็กด้วย
ครับเอาละครับช่วงนี้เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้ครับทางบุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งตอนนี้ทำงานกันหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับพยายาม social distance อย่าพาตัวเองไปเป็นคนป่วยเพิ่มภาระของคุณหมอและพยาบาลนะครับเอาละครับช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
ครับเข้ามาสู่ช่วงสรุปบทเรียนที่เรียนรู้นะครับอยู่กับอาจารย์พี่จ้าครับพี่จ้าครับ ได้ฟังอาจารย์จีระไปแล้วอยากให้พี่จ้าเสริมนะครับว่ายังมีอะไรที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะต้องเรียนรู้ร่วมกันอีกครับ
ค่ะ ดิฉันอยากจะเสริมสิ่งที่ท่านศาสตราจารย์ดรจีระหงส์ระดารมได้กล่าวไปนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้เราทราบว่าบทบาทสำคัญเนี่ยอยู่ที่แพทย์พยาบาลกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะของประเทศไทยที่จริงแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยค่ะว่าทำไมแพทย์และพยาบาลนะคะรวมทั้งบุคลากรทางด้านสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยถึงทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจริงๆท่านเหล่านั้นก็เป็นคนเหมือนกับเรานะคะ กลัวตายเหมือนกันนะคะแต่ว่าท่านเหล่านี้เนี่ยรวมถึง อาจารย์หมอสุธรรมที่ที่ได้ดูได้ดูสกู๊ปไปนะคะ
ครับ ครับ
ท่านถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกพระบิดานะคะพระบิดาในที่นี้ก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนะคะเป็น สมเด็จพระบรมราชชนกในรัชกาลที่เก้านะคะเป็นพระอัยยิกาในรัชกาลปัจจุบันนะคะคณาจารย์นะคะเหล่าแพทย์พยาบาลรวมถึงบุคลากรทางด้านสาธารณสุขเนี่ย เขาจะสืบสานพระราชปณิธานนะคะของสมเด็จพระราชบิดานะคะในรัชกาลที่เก้าก็คือขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองนะคะประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งแต่คำพูดนี้ใครก็พูดได้
อืม อืม
นะคะแต่สิ่งที่ทำให้บุคลากรต่างๆเนี่ยนะคะท่านทั้งหลายในวงการแพทย์พยาบาลและสาธารณสุขเนี่ย ทำงานอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยเพราะว่ามี role model ที่ดีนะคะถ้าใครสนใจศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยจะทราบว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเนี่ยท่านกล่าวคำนี้แต่พระองค์ท่านเนี่ยได้ทำตนให้เป็นแบบอย่างนะคะก็คือดำรงตนอย่างสมถะและพระองค์ท่านก็ได้ดำรงตนนะคะเป็นแบบอย่างก็คือพระองค์ท่านได้ศึกษาแพทย์จนจบจบทหารเรือมาแล้วยังจะต้องบากบั่นไปเรียนแพทย์นะคะ
อืม อืม ครับ
แล้วระหว่างที่พระองค์ท่านรักษาพระองค์เนี่ยยังไปศึกษาทางด้านสาธารณสุข
ครับ
นะคะได้ปริญญามาอีกสมเด็จพระบรมราชชนนีในรัชกาลที่เก้าซึ่งพระบรมราชชนนีศรีสังวาลเนี่ยท่านก็สืบสานพระราชปณิธานต่อเห็นไหมคะทำเรื่องหมอกระเป๋าเขียวนะคะ
อืม
ทำเรื่องการแพทย์ต่อมาเนี่ยดิฉันถือว่าเป็นบุญของคนไทยนะคะเพราะว่าเรามี role model ที่ดี
ผมจำได้ว่าเราเคยไปจัดอบรมที่มหาลัยสงขลานครินทร์เราจะมีจัดคอร์สเกี่ยวกับ
ค่ะ
leadership ผมเชื่อว่า บุคลากรการแพทย์เนี่ยมีบุคลิกทางด้านเป็นผู้นำสูงมาก อย่างที่อาจารย์จ้าได้เกริ่นไว้เลยจริงๆนะครับเพราะว่ามี
ค่ะ ค่ะ
role model อย่างที่กล่าวนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อยากให้อาจารย์สุดท้ายนิดนึงครับว่าในมุมของสื่อบ้าง เพราะอาจารย์จะเป็น อ่า อยู่ในมุมสื่อมวลชนนะครับ วันนี้เรารับมือกันดีพอหรือยัง เราควรจะทำยังไงเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มคนได้มากกว่านี้ อืม
ในแวดวงสื่อมวลชนเนี่ยต้องเผยแพร่ให้กว้างออกไป
อืม อืมจริงครับ
โดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยค่ะมีการกล่าวกันมาเยอะมากว่าจะนำโรงเอ่อโรงแรมนะคะที่เขาก็บริจาคมาแล้วเนี่ย
อืม ฮะ อืม
ทำโรงพยาบาลสนามแต่เรายังไม่เห็นภาพเลยซึ่งในความเป็นจริงทำอะไรไปเผยแพร่ออกมาประชาชนก็จะมีความเชื่อมั่น
อืม ครับ
นะคะดิฉันเชื่อว่าวันนี้เนี่ยโรงแรมที่ว่าเนี่ยนะคะก็คงจะมีการจัดการอะไรไปแล้วแต่อาจารย์สุภวัฒน์เห็นภาพหรือยังคะ
ครับ อืม ยังไม่เห็น
เรายังไม่เห็นเลยนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นเขาทำเตียงแบบไหนนะคะเขาปรับห้องอย่างไรเขาเตรียมบุคลากรอย่างไรซึ่งตรงนี้ค่ะดิฉันว่าเผยแพร่ออกไปก็ไม่ได้ทำให้ประชาชนตระหนกหรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้เราต้องการความเชื่อมั่นนะคะแล้วการกระชับพื้นที่ที่เป็นวงแคบๆเนี่ยมันจะทำให้ไม่เกิดการเสียหายทางด้านเศรษฐกิจค่ะ
ครับ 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 อืม ครับผม เอาละครับ ผมเชื่อว่าทั้งสองช่วงนะครับ ทั้งช่วงอาจารย์จิระและอาจารย์พิภรีนะครับ ที่อาจารย์พูดสรุปไว้แต่แรกเลยคือดีแล้วมากๆ ก็คือในส่วนของ trust and credibility นะครับ ต้องมีความน่าเชื่อถือนะ เราถึงจะสามารถฝ่าฟัน เอ่อ ไวรัสในครั้งนี้ไปได้ร่วมกันนะครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์จ้าเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ เอาละครับก่อนจากกันนะครับวันนี้ผมมีคำคมมาฝากเช่นเคยนะครับเป็นเคล็ดลับในการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับโดยคำคมวันนี้นะครับเสนอคำว่า the world is changing very fast and unpredictable นะครับการเปลี่ยนแปลงของโลกเป็นไปด้วยความรวดเร็วและคาดเดาไม่ได้เขียนโดย Michael Hammer นะครับเป็นตัวอย่างของคำคมที่อาจารย์จิระยกมานำเสนอประกอบการบรรยายเรื่องการพัฒนาและบริหารทุนมนุษย์ครับซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็หลายอย่างในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับที่ต้องการติดตามรายการของเราย้อนหลังนะครับสามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับที่ขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับผมอาจารย์จิระอาจารย์พิภูรีพร้อมท่านที่มาทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณมาตรฐานเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น